น้องพายุโชว์ทักษะนายแบบถ่ายภาพนิ่งให้แม่ชมพู่ เอ็นดูท่าโพสเกร็งแก้มป่องเลยลูก มีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนคลับและคนรักเด็กได้อมยิ้มตลอดเวลาเลยจริงๆสำหรับสมาชิกฝาแฝดบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคลิปวิดีโอของคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยาเอฮาเกตได้นำมาโพสต์ลงอินสตาแกรมสตอรี่ในตอนที่เธอนั้นขอให้น้องพายุถ่ายภาพนิ่งมาฝากแฟนๆซึ่งแน่นอนว่านอกจากลูกชายสุดหล่อจะยินดีจัดให้คุณแม่ตามคำขอแบบไม่มีเคอะเขินแล้ว สาวชมพู่ยังได้ยิงคำถามถึงนายแบบตัวน้อยด้วยว่าภาพนิ่งทำยังไงครับ นิ่งแค่ไหนอะงานนี้ทำเอาน้องพายุที่กำลังยืนโพสท่าอยู่นั้น ต้องงัดทักษะนายแบบโชว์ skill การถ่ายภาพนิ่งตัวเกร็งแก้มป่องออกมาให้คุณแม่ได้ชมเป็นขวัญตา ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการถ่ายภาพนิ่งที่น่ารักน่าเอ็นดูหนักมากจริงๆ
ยูแม่ขอถ่ายภาพนิ่งหน่อยนะครับ ภาพนิ่งทำยังไงครับ นิ่ง นิ่งแค่ไหนอ่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ